Vlad and Niki.
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ ขอตัวด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สนุกนะ สวัสดีจ้า ดีครับ ดีฮะ ซื้อป๊อปคอร์นหน่อย โอเคจ้ะ ผมอยากได้โซดาด้วย ผมด้วย
Okay.
ขอบคุณครับ ยินดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หอ เยี่ยม เจ๋ง ว้าว หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวไปเอามาให้นะ โอเค <laughs> ว้าว อยากจะได้ไซส์ใหญ่อะโอ้ โอ้ว้าว ฉันรวยแล้ว ขอบคุณครับ ยินดีค่ะ ว้าว ไม่ใช่หนังของผมนี่นะ ฮะ ห้องห้องห้อง หมายเลขหกอ๋อใช่ ฮะ ไม่ใช่หนังของผมนี่นะ ฮะ เหมียว อ้า โอ้ ฮะไม่ <laughs> ฮะ นี่ไม่ใช่หนังของผมนี่นะ ฮะ ฮะฮะฮะ ช่วยด้วย นิกกี้นี่คือห้องของเราอะโอเค ฮะนี่มันหนังสำหรับเด็กนี่นะ ฮะ ฮะ